15 เมษายน 2564 นี้เราจะไปขุดเอาต้นไม้ จากวัดทุ่งพญาหารมา วันนี้จะไปขุดเป็นครั้งที่2ละ เดี๋ยวเอากับข้าวไป ขนม ข้าวก้นบาทไปให้ คนงานขุด เดี๋ยวไปกับ พ่อใหญ่น้อย นี่ น้อย โอ้ยต้น หมากนี่ยังบุเขาบุญ ต้นหมากก็ต้นปีบ เบามันแตกมันยั่งบ่บุญ มาถึงวัดทุ่ง วัดป่าทุ่งพญาหาร มาดูวิธีล้อม ขุดล้อม นี่ขุดค่อนข้าง ง่าย เพราะไม่มีหิน เสาะไปเรื่อยเล็มไปเรื่อย ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วประมาณ3 ชั่วโมง นี่ขุดง่ายหน่อยเพราะฝนลง ต้นนี้เป็นต้นที่ 5ของวัน นี่มันต้นมันโน้มเยอะเกินไปเราก็ต้องตัดฟอร์มก่อนที่จะยกเดี๋ยวมัน โน้มเยอะเวลาเราขุด มันอาจจะล้ม น้ำหนักมันเยอะเกิน นี่ก็คือคนตัดแต่งกิ่ง โน่นโน่นโน่น เดี๋ยวอาจารย์พาไปสุดเลย วิ่งไปทางโน้น หลังจากที่เราขุดมาตั้งแต่เช้า ตอนนี้ก็เที่ยง เหลืออีกต้นหนึ่งก็จะเอาให้จบแล้วก็ค่อยขนย้าย ครั้งเดียว ตอนนี้ต้นที่5นี้ กำลังจะ รัด ตุ้ม นี่คือขั้นตอนรัดตุ้ม ตุ้มก็คือดินที่ห่อรากไว้อยู่ หัวใจสำคัญของการล้อมไม้ก็คือ การขุด แล้วก็รัดตุ้มนี่เอง ถ้าขุดไม่ดีก็ ทำให้รากช้ำตุ้มพังก็ไม่สามารถเอาไปปลูกได้ เพราะฉะนั้นก็ขุด เสร็จแล้วก็ต้องรีบรัด การขนย้ายตุ้มอาจจะกระเทือน ราก อาจจะ หลุดออกจากดิน ที่ห่อไว้ตรงโคนนั้นนะ ถ้าแยกออกจากกันเมื่อไหร่ก็ โอกาสรอดนี่แทบจะเป็นศูนย์ อันนี้เรามาขุดเอาที่วัดป่าทุ่งพญาหาร มาขุดเอาเป็นครั้งที่2แล้วครั้งแรกได้ต้นใหญ่ไป4ต้นต้นเล็กจิ๋วๆต้นหนึ่ง วัดป่าทุ่งพญาหารก็คือวัดของ ทาง สายหลวงปู่ชา หลวงปู่ชาสุภัทโทพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ ของพวกเรา ก็คือสายหลวงปู่ชาก็คือหลวงปู่ชาท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นนี่แหละ แล้วก็ หรือวัดอยู่ตรงข้ามกัน วัดอยู่ไม่ไกลจากวัดป่าทุ่งพญาหาร เท่าไหร่ ก็ คุ้นเคยกับท่าน ท่านก็ให้มาขุดเอาไปปลูกที่วัดใหม่คือวัดป่านาบุญที่เราสร้างใหม่ ต้นสุดท้ายตอนนี้เป็นต้นไทร บ้าน ไทรบ้านไทรป่าเราทั่วไป เอาไปตัดแต่งอาจจะเป็นบอนไทรด้วย สวยงามดี นี่ ทีมช่างขุดก็กำลัง ดูว่า จะขุดจุดไหนก่อนยังไง แล้วก็มีมดเจ้าที่ ต้องดูว่าเจ้าที่ แรงไหม <laughs> เจ้าที่ก็คือมดนี่เอง เจ้าที่อันอื่นไม่กลัวกลัวเจ้าที่อยู่โคนต้นมันเนี่ยแหละมันกัด นี่คือต้นไทรต้นสุดท้ายก็คือเป็นต้นไทรใบเล็ก นี่เป็นไทรใบเล็กไทรใบเล็กก็คือไทรนาไทรป่าเราทั่วไป นี่ ไทรใบเล็ก นี่คือไทร ทั่วไปจะต่างกับไทรอินโด ไทรอินโดก็จะเป็น พุ่มหนากว่า อย่างนี้ อันนี้คือไทรอินโด ใบใหญ่พุ่มหนา นี่คือไทรอินโดลักษณะใบจะยาว นี่คือต้นไทรอินโดจะพุ่มสูง ใหญ่ก็ ใบมันจะแน่นหนาดีแล้วก็มันไม่ค่อยทิ้งใบเท่า ไทร ป่าทั่วไป ต้นนี้ต้นที่6ของวัน เป็นต้นสุดท้ายต้นปราบเซียนด้วย เนื่องจากขุดยาก ตรงนี้ดินจะเหนียวเป็นพิเศษแล้วก็ราก ของต้นไทรชนิดนี้จะรากเยอะรากจัด รากฝอยเนี่ยรากโอ้โห รากเหนียวด้วย นี่เป็นต้นแรก ที่เราจะ เอาขึ้น นี่ต้องให้รถเย็บเขาโน้มกิ่งลงเพื่อที่จะตัด นี่คือขั้นตอนการสับรากให้สุด นี่คือ รากแก้ว ต้องตัด แล้วก็ต้องไปตัดฟอร์มข้างบนนู่นอีก เพราะว่าต้นนี้มันจะสูง ถ้าต้นไม้ปลูกชิดกันมันจะแย่งกันขึ้นหาแสงมันจะสูงชะลูดมันจะไม่แตกพุ่ม นี่เป็นขั้นตอนการตัดแต่ง ราก นี่การก่อนขนย้ายเราต้องตัดฟอร์มเรียกว่าตัดฟอร์มตัดแต่งกิ่ง นี่คือไม้ต้นใหญ่ๆเราจะได้ไปแค่นี้ คือไม้ที่เราจะได้ไปแค่ประมาณ5 เมตร แล้วเราก็จะต้อง เอาใบออกให้หมด นี่อีกต้นหนึ่งเราจะทำ ตอนนี้ก็ยกขึ้นไปได้แล้ว ต้นที่3แล้ว
คนพอดี คน สุยเฉียดหนึ่งปึ๊ดโอ้ไปไปไป
เรามาถึงก่อนเราจะรอปลูก ต้นไทรให้มันเต็มฝั่งทางนี้ เอารถ แมคโครช่วย เจ๊น่าจะมีอยู่
ดูแนวให้พระอาจารย์ด้วยนะ แนวด้วยนะ ได้ไหมแนว ตรง เอ็งจับกระเตงเงี้ยตั้งยาก
นี่คือต้นไทร2ต้นสุดท้ายของวันนี้ วันนี้ได้6ต้น นี่จะเอาลงข้างศาลา นี่ไทรนี่เป็นไทรธรรมดาพุ่มไม่ค่อยใหญ่ พุ่มไม่ค่อยใหญ่ เอาไอ้ฟอร์มเยอะๆไปทางโน้นเอาไม้ไปทางโน้น ถูกต้องถูกต้องโอเค
ตรงเป๊ะเลย
นี่เป็นต้นไทรต้นเล็กฟอร์มเตี้ยอันนี้ ก็ได้มาก็ ปลูกไว้ นี่ ฝั่งโน้นพ่อใหญ่น้อยเขาคุมให้ช่างเขามาทำกุฏิให้ หลังโน้น นี้ ก็มาอยู่บ้านว่ามาอยู่วัดทั้งวันเนี่ย มันหยุด มัคคทายก <laughs> มัคคทายกอันนี้ก็มัคคทายก มัคคทายกโน่ ว่างจากภารกิจ ราชการก็มาช่วยครูบาอาจารย์ ซื้อนู่นซื้อนี่ขับรถพาไปนั่นไปนี่ว่ากันไป ช่วยได้คนละไม้คนละมือ นี่ต้นสุดท้ายของวันนี้ เอากิ่งไปทางโน้น บิดไปหน่อย โอเค เอาวางเดี๋ยวบิดขึ้นบิดขึ้น บิดขึ้น โอเค เอาวาง ลึกไปไหมลึกไปไหมหลุมอ่ะ ต้นไทรต้นสุดท้ายของวันนี้ เป็นที่เรียบร้อย
เฮ้ยแล้วใครมารับพวกเองเนี่ย ไหนเนี่ยนอนนี่แหละ
นี่เป็นโซนด้านหลัง หลังศาลาชั่วคราวศาลาเล็ก นี่เป็นห้องน้ำสองห้องห้องน้ำรวมโยมมั่งพระมั่ง นู้นเป็นห้องน้ำประจำกุฏิ กุฏิหลังนู้น กุฏิหลังแรกกุฏิถาวรหลังแรก ว่าลงน้อยหนานี่น้อยหนา มีกล้วย มีขนุน กล้วยหอมอาจารย์พันธุ์อันนี้อาจารย์เป้า อาจารย์เป้า กับ บุญมีปลูก หลังห้องน้ำนี่ให้ลงอันนี้ไว้เผื่อมันติดมะละกอ นี่ปลูกไม้ใหญ่ ไม้ล้อมได้6ต้นทั้งวันเลย เรียบร้อย